献给旅行者三百六十五日สามร้อยหกสิบห้าวันสำหรับนักเดินทาง วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม เพลงสามดี สิ่งงามสุดในโลกคือสามดี หากทำได้จะภูมิใจอย่างที่สุด ทำดี พูดดี คิดดี สามสิ่งนี้ไม่มีดียิ่งกว่า คุณจงดู ทำดี อาสาช่วยเหลือมีกุศลมาก บริการ เสียสละ เหมือนจันทร์เพ็ญส่องสว่างกลางนภา คุณจงฟัง พูดดี ปิยวาจาเปี่ยมเมตตากรุณา ดังอาทิตย์ในยามฤดูหนาว ให้กำลังใจ ชื่นชมในทุกคราว เหมือนดอกไม้ส่งกลิ่นหอมขจรกระจาย คุณจงคิด คิดดี ความจริงใจจักเป็นกุศลปัจจัยนำโชคดีมาสู่ ใจมีพุทธะ เปรียบเหมือนนาดีที่ให้ผลอันอุดม พวกเรามาร่วมกัน กายทำดี ปากพูดดี ใจคิดดี กรรมทั้งสามบริสุทธิ์ดีเหลือหลาย คุณทำดี ฉันพูดดี เขาคิดดี ทุกคนมาร่วมกันดี ความสงบร่มเย็นนี้จะเป็นสมบัติล้ำค่าในโลกเรา สิ่งงามสุดในโลกคือสามดี สำคัญสุดสามดีนี้จงทำเอา หมายเหตุต้นฉบับ พูดดีคือความจริง ทำดีคือความดี คิดดีคือความงาม กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม หากกรรมทั้งสามดีพร้อม ชีวิตจักเต็มเปี่ยม ปัญญา คือความรู้ทั่ว มนุษยธรรม คือเมตตากรุณา กล้าหาญ คือโพธิ ปัญญา เมตตากรุณา และโพธิ คือคุณธรรมยิ่งใหญ่สามประการ ที่แผ่ไปในใต้ฟ้า สามารถช่วยให้สังคมสงบสุขสมัครสมานยิ่งขึ้น